ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่า USTC เนี่ยคือคำตอบจริงๆ ฉะนั้น USTC จะเป็นจุดเปลี่ยนของตลาดคริปโตตัวหนึ่ง นะครับที่สำคัญมากๆในวันที่ 14 มิถุนายน มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
คือ คอยมู
มูน ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ ตัวของ USDC กับ Luna Classic ด้วยกัน แต่เราจะพูดถึงภาพรวมของ Macro Economy ก่อน นะครับ เนื่องจาก ในช่วงนี้นะครับ ตลาด วุ่นวายมาก สาเหตุเนี่ยมาจากการฟ้องร้องนะ กลุ่มของเหรียญต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละประเด็น เอาประเด็นแรกก่อนนะครับ ตอนนี้ วุฒิสภาสมาชิกสหรัฐมีความกังวลต่อบิตคอยน์ นะครับ แล้วก็มีการยกตัวอย่างอย่างเอลซัลวาดอร์แล้วก็ พูดประชาธิปไตยทางการเงินความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็น topic ย่อยที่เราไม่ค่อยอยากจะพูดกันแล้ว นะครับ ก็มีคนหนึ่งที่จิมริชนะครับ แล้วก็ วุฒิ สมาชิกสหรัฐชื่อบ๊อบ แมนเดเนสนะครับ คนนี้ นะครับ ก็ได้แนะนำร่างกฎหมายต่างๆ เขาก็ใช้เอลซัลวาดอร์เป็นตัวอย่างนะว่า มันไม่ค่อยดีเลย นะครับ เหมือนกับตอนช่วงนี้พยายามที่จะส่ง FUD ให้กับบิตคอยน์เต็มที่ พยายามที่จะใส่บิตคอยน์เต็มที่ให้เกิด FUD มากที่สุด นะครับ ซึ่ง เราก็เห็นอยู่แล้วแหละนะครับ ว่าสหรัฐน่ะ ถ้าในเชิง พูดในเชิงการบริหารเงินนะครับ คือ cash flow ไม่ดี ใกล้เหมือนกันนะครับ ที่จะถังแตก แต่คงยังไม่ได้ถังแตกหรอกนะครับ แต่คือต้องการเงินแหละ ก็เลยพยายามที่จะตีรวนตลาด คนก็เลยเอามาวิเคราะห์ว่า เฮ้ย อเมริกาเนี่ย ตอนนี้พยายามที่จะเล่นคริปโตหนัก ไม่รู้ว่าเหตุผลหนึ่งเพราะว่าจะเฟดหรือ Federal Reserve จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วหรือเปล่า อันนี้เราต้องดู แต่ ผลโพลนะครับ ประมาณ 60-70% บอกจะไม่ขึ้น นะครับ เพราะตอนนี้ ถ้าเราได้ติดตามข้อมูลของธนาคารล้มอ่ะ ล้มเป็นพันแล้วนะครับ ล้มเป็นพันแห่งแล้ว นะครับ น่าจะไม่ไหวแล้ว อาจจะต้องหยุดการขึ้นดอกเบี้ยชั่วคราวก็ได้ 1-2 เดือนหรือเดือนนี้เท่านั้น ซึ่งเราจะต้องดูกันต่อไปว่า สาเหตุหรือปัจจัยนี้ใช่หรือเปล่า นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันเพราะเราไม่รู้ในอนาคต นะครับ มันมีข่าวอะไรอีกที่น่าสนใจนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ดอลลาร์ยังคงเป็นสกุลเงินนะครับหลักของธนาคารนะครับมหาเศรษฐีอย่าง ชาแมสนะครับ ฟิลิ ฮาร์เทียนะครับโหไม่ได้ ชื่อเป็นทางอเมริกันเท่าไหร่ นะครับเขาก็พูดประเด็นของกลุ่มบิดอะไรพวกนี้ นะครับแต่เขาก็เชียร์สหรัฐมากกว่านะครับว่า ตอนนี้คือสหรัฐเนี่ย เป็นแม่แรงแม่แบบนะครับคือยังไงเนี่ยก็ยังเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจกลุ่มบิดนะครับเงินหยวนจะมาท้าทายยังไงต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายปีเลยนะครับที่จะต้องทำ เนาะ ฉะนั้นข้อมูลในตรงนี้นะครับก็เราก็เห็นแล้วว่า คนยังมีความเชื่อมั่นบิตคอยอยู่นะครับ ก็เชื่อมั่นบิตคอยนะครับฝั่งที่อยู่ของสหรัฐก็เชื่อมั่นของฝั่งของสหรัฐ เรามาดูฝั่งของอาร์เธอร์เฮเยสมั่งนะครับก็เป็น CEO ของ BitMEX เขาบอกว่าตามสถิติรวบรวมข้อมูลธนาคารกลางสหรัฐเฟดนะครับหรือ Federal Reserve เนี่ยผู้ฝากเงินดึงเงิน 30,000 ล้านดอลลาร์ออกจากบัญชีธนาคารอเมริกันนะครับตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมถึงวันที่ 17 พฤษภาคมไม่น่าล่ะ นะครับถึงได้แบบว่า พยายามที่จะปั๊ม ราคาตลาดให้มาอยู่ระดับหนึ่งแล้วเกิดการเทนะครับเพราะให้คนมั่นใจว่าเฮ้ยตลาดมันกำลังจะไป ฉะนั้นตัวเลขดังกล่าวเพิ่มขึ้นมากกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับอันนี้เป็นผลเหมือนกันที่ผมบอกว่า Federal Reserve อาจ จะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยในเดือนนี้ นะครับ แต่ถามส่วนตัวผมว่าขึ้นไหมขึ้นอาจจะขึ้นนะครับ ผมให้ทางขึ้นมากกว่า เพราะว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงคริปโตตอนนี้ถ้าพูดในระยะกลาง เรามีฮ่องกงแล้วเราไม่ต้องกลัวบางทีเนี่ย มันเป็นวันประชุมของ FOMC หรือวันบอกตัวเลขของอเมริกาไม่ว่าจะเป็น Non-Farm CSI อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ PCE อะไรอย่างเงี้ยออกมา บางทีอเมริกาอาจจะไม่ใช่ตัวกำหนดตลาดคริปโตอีกต่อไป นี่คือ ผลสุดท้ายและกำลังสุดท้ายแล้วที่เขาพยายามยื้ออย่างเต็มที่ นะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าขณะนี้ ระบบธนาคารของสหรัฐมีเงินฝากจำนวนประมาณ 17.5.15 ล้านล้านดอลลาร์เทียบกับ 18.03 ล้านล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว นะครับเฮเยสก็กล่าวว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ขณะนี้ในกองทุนตลาดเงินที่ลงทุนในคลังสหรัฐธนาคารก็มีแนวโน้มจะเห็นการถอนเงินอีกครั้งหนึ่ง จากนักลงทุนและธุรกิจที่ผลตอบแทนดี นะครับคือต้องดึงเงินออกนะทุกคนไม่ได้มั่นใจว่า ทางธนาคารเนี่ย จะรักษาเงินฝากเขาได้หรือเปล่า นะครับประมาณเดือนสักเดือนเมษา นะครับคนก็ พยายามที่จะเอาเงินเนี่ยออกนะครับจากธนาคารเล็กเพื่อจะไปธนาคารใหญ่ ตั้งแต่ซิลิคอนวัลเลย์มีปัญหา ฉะนั้น Arthur Hayes นะครับเขาก็ยัง confirm อยู่ว่า Bitcoin จะไม่กลับไปที่ 20,000 นะครับ ยกเว้น ส่วนตัวผมนะ อเมริกาจะ พังตลาดจริงๆ อันเนี้ยเราค่อยว่ากันนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้มาข่าวหลักของเรา เขาบอกว่าตอนนี้ SEC ฟ้อง Binance และ CEO ชางเพิงเจาหรือ CZ นะครับ ฐานละเมิดกฎหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา นะตรงนี้ก็ทำให้เห็นว่า มีการฟ้องร้องกัน นะครับ ก็ทำให้ทาง Binance เนี่ย ต้อง ได้รับผลกระทบจาก FUD ตรงนี้ จริงๆอ่ะข่าว Binance เนี่ยโดนมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้ว นะครับ ในช่วงที่เล่นเรื่องของกระดานต่างๆ คือโดนมาตั้งแต่ นะครับ อันนี้ก็เป็น FUD อย่างหนึ่งที่เราพอรู้แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าระยะเวลาจะนานเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่า CZ โดนตลอดเลย นะครับ และเมื่อโดนเมื่อไหร่นะครับ สักระยะเวลาหนึ่งราคาของ BTC ก็จะโต เนาะ พุ่งขึ้นมานะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไป อันนี้นะครับเขาบอกว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่า Binance US เนี่ย ไม่เปิดให้ชาวอเมริกันเทรดในกระดาน global ใช่ไหม ได้นะครับ แต่ในเนื้อหาที่ SEC กล่าวหาก็คือว่า Binance น่ะปล่อย นักเทรดกลุ่ม High Net Worth นะครับ สามารถเทรดบนกระดาน global ที่ไม่ผ่าน regulate นะครับ ได้อยู่นะครับ ซึ่งมี ตัวละคร เป็น 2 บริษัทนะครับ ที่เข้าร่วมคือ Merit Peak นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็MM บน Binance US Binance US นะครับ แล้วก็ Sigma Chain นะครับ ตัวนี้ เขาก็มีแผนผังให้รูปนะครับว่า เขาซ่อนบางอย่างไว้ให้อยู่นะครับสำหรับนักลงทุนบางกลุ่มที่จะสามารถเข้ากระดาน global ได้ เนาะ เพราะว่ากระดาน global มันมีเหรียญเยอะ นะครับ Binance US มีเหรียญนิดเดียว นะครับ เหมือนกับ Coinbase นะ Coinbase นะ ผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดไม่มีวาฬทางฝั่งของอเมริกาช่วย ป่านนี้ Coinbase ไม่ได้จัดอันดับ อยู่ tier 1ของ Coin Market Cap ได้นะครับ กระดานระดับ tier 1นะ ดังนั้นข้อมูลประมาณนี้ แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งนะครับว่า SEC ตอนนี้ claiming นะครับ Sol ADA Matic แล้วก็ FIL นะครับ FIL แล้วก็ Atom Sand นะครับ แล้วเหรียญอื่นๆนะครับ ว่าเป็นทั้งหมดเนี่ยเป็น security โอ้โห เป็นการฟ้องนะครับ เพื่อจะ เอาเหรียญทั้ง Sand BNB นะครับ ADA นะครับ ที่ตอนนี้ ADA กำลัง เขาบอกว่ากำลังจะมาแรงเนาะเพราะ ADA เนี่ยมันก้ำกึ่งมันไม่ได้อยู่ทั้ง มันเหมือนกับบางอย่างอยู่ในอเมริกาแต่บางอย่างไม่ได้อยู่อเมริกา นะครับราคามันก็เลยไปง่าย นะครับและส่วนหนึ่ง ADA โดนหยุดไว้ที่3ดอลลาร์ผมเชื่อว่า เป็นเพราะวาฬไม่อยากให้ไป นะ ดังนั้นเราเห็นนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้โอ้โหวุ่นวายมากในโลกของคริปโตนะครับ FUD กันกระจายเต็มที่เลย ซึ่งส่วนตัวผม ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนี้ นะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่า เรื่องของ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยแหละ นะครับเป็นตัวจุดชนวนนะครับที่สำคัญ แล้วราคาของ Bitcoin ที่ต่ำลงก็เป็นจุดชนวนที่สำคัญที่ออกฝัดออกมาแบบนี้ เราสังเกตเมื่อวาน LUNA Classic ขึ้นมาที่03ตัวได้ แล้วก็ทำราคาได้ ดีเลย นะครับ ทุกคนก็หวังว่า LUNA Classic จะไปไกล แต่ผมก็พูดในคลิปแล้วว่าถ้าไปได้ดีที่สุดคือ 0.2 0.03 ตัว 2,000 ประมาณนั้นนะครับไปได้ดีที่สุดเพราะถ้าเกิดเป็นข่าวอะไรที่ Do Kwon แบบรอดจากการโดนจับได้มันจะขึ้นประมาณนี้แต่ขึ้นไปไม่ถึง นะครับก็โดนตบลงมาก่อน นะครับเพราะ BTC แต่การที่ BTC โดนตบลงมาให้ราคาถูกเนี่ย มันจะเป็นผลกับการ REPEG หรือไม่ อันนี้เราต้องไปหาคำตอบและเราต้องมโนกันเอาเอง นะครับส่วนใครที่ไม่อยากมโนด้วยแล้วคิดว่าไร้สาระ ปิดคลิปได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่า USTC เนี่ย นะครับจะได้ Bitcoin ในราคาถูกอีกรอบหนึ่ง นะครับที่ราคานี้ แล้วมันจะเป็นตัวค้ำประกันในการ REPEG ซึ่ง REPEG เนี่ยเราบอกแล้วว่า Q3 แต่เขาต้องเอาสินทรัพย์บางอย่างเนี่ยเข้าไปค้ำ ให้เกิด USTC ก่อน นะครับซึ่ง การโหวต เกี่ยวกับการ REPEG เนี่ย น่าจะปลายสัปดาห์นี้ นะครับน่าจะเสร็จสิ้นละ และก็จะเริ่มการ REPEG ฉะนั้นส่วนตัวผม USTC เนี่ยเต็งหนึ่งแหละ นะครับส่วนตัวผมยังไม่เชื่อว่า LUNA Classic มันจะขึ้นเร็วๆนี้นะครับแบบแรงๆแบบไปสัก1บาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ1ดอลลาร์เนี่ยแต่ USTC จะไปก่อน แล้วไปแบบคุณไม่มีทางได้เก็บด้วย ฉะนั้นตอนนี้ ราคาเท่าไหร่เท่ากันไล่เก็บ นะครับ USTC เนี่ยจะไปก่อนไปถึง1บาทก็ 0.3 ดอลลาร์ โอ้ยอันนี้มันแน่นะครับ สนุก นะ USTC เนี่ย เริ่มที่จะขึ้นมาได้ เริ่มที่จะใกล้เข้าเพกได้ มันจะเป็นคำตอบมากๆนะครับว่า ความมั่นใจในตลาดคริปโตเริ่มกลับมาแล้ว ผ่านทาง USTC กับ Luna หรือ Terra เนี่ยแหละ เพราะมัน Luna หรือ Terra เป็น องค์กรที่โดนเก็บก่อน นะครับ เพราะว่าเป็นเสาหลักของ ตลาดคริปโตในฝั่งของ Binance แล้วก็ฝั่งของ Decentralized จริงๆ ไม่ใช่ฝั่งของประเทศ นะครับ เขาก็ต้องเก็บ ตัวของ Terra ก่อน และ Terra กลับมาได้ นั่นคือความมั่นใจต่อไปที่ USTC จะพังอาจนะครับ มันจะ ขึ้นมาใกล้ peg ให้ได้ นะครับ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนไม่มีความหวัง แต่อย่าประมาทมัน เพราะมันเป็นเหรียญที่ มีมูลค่า นะครับ ในตัวมันเอง แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานะ ถ้าเกิดจะให้ถึง1ดอล ต้องใช้ระยะเวลา แต่เขาจะปรับให้ขึ้นมาที่ราคาหนึ่งแน่นอน นะครับ แล้วคุณจะเห็น USTC เนี่ย go to the moon นะครับ แล้ว LUNA Classic ก็จะ go to the moon ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ LUNA CLASSIC นะครับ Bitcoin อะไรอย่างเงี้ย เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า LUNA Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เหรียญ BIP 1 นะครับ รับก่อนรวยก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเหรียญต้นน้ำ ยังไม่มีข้อมูล ไม่มีเรื่องของรายละเอียดใน Coin Market Cap กับ Coin Gecko เท่าไหร่เลยนะครับ แต่ทาง Bitget เขาจะมีการเปิดตัวบน Launchpad นะครับ ก็จะเป็นพูลรับรางวัลนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าระบบ ตรง Launchpad ได้ของกระดาน Bitget นะครับ เดี๋ยวผมจะ มีลิงก์เอาไว้นะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP ละกันนะครับ ฉะนั้นปริมาณของ BGB นะครับ พูลเนี่ยก็ต้องประมาณ 1,890,000 BIP 1 นะครับ ก็เขาจะแจกกันนะ สำหรับใครที่ ทำตามเงื่อนไขแล้วนะครับ ต้องมี BGB อ่ะตามที่เขากำหนดนะครับ ฉะนั้นรางวัลเนี่ยประมาณ 18,000 คนนะครับ ที่นั่ง นะครับ โดย 1รางวัลนะครับ จะเท่ากับ 105 BIP 1 นะครับ อันนี้ก็เป็น Sunshine Pool เนาะ ปริมาณ Sunshine Pool ก็ประมาณ 210,000 BIP 1 นะครับ แล้วก็สามารถสมัคร ตัวของลิงก์นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะให้ลิงก์เอาไว้ในการสมัครเนาะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีกระดาน Bitget คุณก็สามารถที่จะสมัครนะครับ เพื่อรับรางวัลตรงนี้ได้ นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เหรียญต้นน้ำใหม่ๆมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ย เหรียญต้นน้ำใหม่ๆ มันไม่มี มันไม่มีข้อมูลนะครับ เราก็ไม่มี ให้ซื้อขายไม่มีแท็กนะครับ ฉะนั้นพวกกลุ่มของกระดานต่างๆเนี่ยเขาก็จัดการที่จะ แจกเหรียญพวกนี้นะครับ น่าจะเป็น AirDrop ที่เขาได้มานะครับ ฉะนั้นติด